สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ เป็นไงครับ ชุดใหม่สไตล์เมืองร้อนของคุณแฟรงกี้นะครับ เท่ป่ะ <laughs> เอาล่ะ สัตว์ที่พี่อยากจะจับนะครับ เมื่อกี้ไปบินเล่นมา เจอสัตว์อยู่ชนิดหนึ่ง อุ้ยเดี๋ยวนะอุ้ยไททันอะไรวะ อุ้ย เลือดสิบสี่ล้าน โอ้โห ไททัน God เฮ้ย ตัวนี้น้องมาเม้นบอกนี่ว่าว่ามันเทพอ่ะ แต่ถ้าเราไม่ไปยุ่งกับเขาเขาก็ไม่ตีเราใช่ไหมเนี่ย อุ้ย อะไรวะเนี่ย อุ้ย เดี๋ยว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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะไม่มาโดนเราใช่ไหม damage อะไรที่มันตีคนอื่นเนี่ย มีคนกล้าไปตีบอสด้วยเหรอวะ มันถึงได้สวนมาแบบนั้นน่ะ ปกติไททันเนี่ยจะไม่มีสัตว์ตัวไหนกล้าตีเลยนะครับ เออ ถ้าใครไม่ไปตีเขาก็เขาก็จะไม่ตีใคร เอ้ย มาอีกแล้วว่ะ อุ้ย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  ขออย่าอย่านะอย่านะ เอาไงดีวะน้อง ปล่อยเขาไปเนาะ วันนี้จริงๆแล้วเราจำเป็นต้องเอา อุ๊ยอุ๊ยอีกแล้วว่ะ ใจคอไม่ดีเลยว่ะ ไปปล่อยเขาไป จริงๆแล้วเราต้องเอาคุณบักกี้นะฮะ เดี๋ยวตั้งชื่อให้เป็นบักกี้แล้วกัน คุณบักกี้ อันนี้พี่ตั้งเอง ส่วนอันนี้มีน้องตั้งให้นะฮะ บอกว่า ให้ชื่ออาคาอินุ <laughs> เหมาะอยู่นะ อาคาอินุ จอมพลแห่งวันพีซนะฮะ เป็นตัวโกงเลยนะฮะ ตัวนี้มีอานอยู่พี่ลองหาแล้วเดี๋ยวไป craft กัน อานเขาจะชื่อว่า อันฟาแดบูฟนะครับ ไปไปไปครับอานกันแล้วต้องครับไอตัวที่เอาไว้จับสัตว์ด้วยนั่นก็คือพามีดกับอันฟามีดนะครับ ก่อนอื่นต้อง craft workbench ก่อนเนาะ W O R K workbench รู้เรื่องฮะ เอาละครับ อานน้องบักกี้ได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นคิปเปิลใช่ไหม ตัวสีฟ้าต้องใช้ตัวสีส้มในการ craft ห้าอัน อันนี้ครับออได้เท่าไหร่อ่ะครับออได้สิบพอดีโอเค แล้วก็ craft สีส้มไปสิบอัน แล้วก็ craft เป็นสีฟ้าหนึ่งอัน จัดไปครับ ระหว่างรอพี่ไปดูไททันอีกทีดีวะ มันกระทืบอะไรตั้งหนาวะเนี่ย ไม่ใช่ลูกตายหมดแล้วเหรอย่านะย่านะ มันสู้กับใครวะ โอ้โหต้นต้นไม้พังหมดเลยอ่ะ โอ้โห เฮ้ย อย่าทำแบบนี้นะ มันอยู่ตั้งไกล พี่อยากรู้ว่าใครกล้าสู้กับไททันแค่นั้นเอง แล้วพี่ก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้ด้วย พี่กลัวโดน damage เอาล่ะ เรามาเอาที่ kibble น่าจะได้แล้ว อ่ะแล้วเรา craft สีฟ้าอีกหนึ่งอันเนาะ เออ แล้วพี่มีอานนี่ฟรีสองอันเว้ย พี่ไปฆ่าไอ้ตัวนั้นอะปริ้นแอนดูนะครับ ทีราโคริโอแต่ใส่มงกุฎเว้ย อีกอันนึงก็เป็นอาน raptor นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอ raptor ที่เท่ๆ เราจับได้เลยเพราะเรามีอานแล้ว อ้าวแล้วตัวสีฟ้าอยู่ไหนอะ อ๋อขาด dino heart เหรอ เอ้า หัวใจไดโนเราหมดนี่หว่า อืมคราฟตัวสีฟ้าไม่ได้หรอวะ ไม่ได้ดิต้องคราฟดิ ถ้าไม่คราฟเราก็ไม่มีใช้ดิ เหลือบ้างไหมเนี่ย เหลือแต่ตัวนี้ไม่ได้ไหมเนี่ย ไม่น่าจะได้นะ หัวใจเน่าเนี่ยลองดูดิ เงียว ก็นี่ไงหัวใจไดโนเหลืออันหนึ่งมันใช้กี่อันนะ อ๋อมันใช้ห้าอันเลยเหรอโอ้ใช้อย่างเยอะ แสดงว่าพี่ต้องไปหาฆ่าก่อนนี่ว่า เอาล่ะถ้างั้นพี่ต้องพาใครสักคนไปฆ่าหาหัวใจไดโนก่อนนะครับ เอาใครไปดีอะ ถ้าให้มั่นใจสุดก็ต้องเป็นคุณอาคาอินุนี่แหละ ไปอาคาอินุ โอ้ไททันมันตีใครวะ ยีราฟสองตัวนี้น่าจะได้นะหุ้ยทำไมยีราฟมันเยอะจังอะ มันบั๊กหรือยังไงเนี่ย อุ้ยยีราฟเต็มเลยน้อง เอ้ามันกระทืบใครวะน่ะ มันกระทืบเราเหรอเอ้า เฮ้ยมันสัตว์มันจะมาตีเรานะมันต้องมีอะไรบางอย่างไม่ปกติอะ เพราะว่าสัตว์มันไม่น่าจะเกิดแบบนี้แล้วมันจะมาตีเราอะดูดิ ผมไม่ทำอะไรให้วะ มันน่าจะได้รับคำสั่งจากบอสหรือเปล่า ยายน้องแสดงว่าบอสของมอดนี้มันน่าจะมีความสามารถในการเรียกสัตว์ให้มาตีเราแน่นอน พี่ดูแล้วมันทำแม่งทำแม่งดูดิจิงโจ้ก็มาตีเราวะ เฮ้ยยาเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะน่ะ โกเลมไฟก็มีวะนุ่น เอ้า โอ้ย โกเลมไฟสองตัวน้อง โอ้ยเพกาซัสก็มาพี่ว่าไม่ค่อยดีแล้วล่ะไม่ค่อยดีแล้วล่ะ มีบางอย่างไม่สมเหตุสมผล เออ เอออุ้ยตายยากเลยแต่ละตัว อืมกดกล้องดูดิ โอ้โหเลือดเป็นล้านน้อง เฮ้ยถามจริง แต่มันตีเราไม่เข้าเลยนะ ดูดิ เนี่ยน้องดูดิ โกเลมมันมีพลังป้องกันขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ มาดิมา มา แสดงว่าพวกนี้มันต้องเป็นลูกน้องบอสนี่ว่าเอ้า มีหน้ามันดุผิดปกติ อืมนะ กูแต่ฆ่านานว่ะ มันเสียเวลาแล้วเนี่ย ปกติทุบทีเดียวก็ตายแล้วล่ะโกเลมพี่อะ แต่แม่งเลือดเป็นล้านนะแต่ละตัวดูดิหกแสนก็มี มา มา มาดิเฮ้ยมันมีบางตัวตีตีเราเข้านะ บางตัวตีเราเข้าก็มีนะฮะพันแปด เฮ้ยไปไหนไม่ได้ขยับไม่ได้เลยวิ่งหนีก่อนดีกว่าสั่งให้ลูก passive ก่อนทุกคน passive นะทุกคน passive นะไม่ต้องมาช่วยสู้นะ ไอ้ม้านี่มาไงวะพี่วิ่งไปที่อื่นก่อนดิ อยู่แถวนี้ไม่ดีว่ะ โยยา ไปให้พ้นไอ้เขตอำนาจสีดำมันก่อนดิ คือยังไงวะเนี่ย อือหือ มาตามมา ใครวะ เพกษัตไฟมาดิมา มาไม่ใช่ตัวที่จับได้ด้วย โอ้เลือดเป็นล้านน้อง เลือดล้านแปด มา ตีกันไปยาวๆโอ้แล้วจิงโจ้เต็มเลยน้อง ไม่เล่นด้วยดีกว่าวะเลือดมันเยอะเกินแล้วไม่ drop หัวใจอ่ะ งงแล้วเนี่ย กีก้าวะ จริงๆพี่จะจับกีก้านี่ได้นะสบายๆนะเพราะว่าทำเลมันให้มากแต่พี่จะฆ่าแล้วกันมา ฆ่าแล้วกันมา จะเอาหัวใจนะครับ มา มันจับง่ายมากเลยนี่ว่ากีก้ากับ มันกินเนื้อธรรมดาด้วยนะครับมา หัวใจแกมา เอาหัวใจมาหัวใจมามันได้ปะวะ เหมือนจะยังไม่ได้นะ มันต้องฆ่าตัวอะไรวะมันถึงจะ drop วะเนี่ย อือหือ มา มาดิมา กวนใจกูจริงๆเลือดเหลือสี่แสนมา ไม่เลิกตามไม่เลิก ไปดีกว่า ข้างหน้าตัวอะไรวะขอหัวใจหน่อยดิ พวกนายอุ้ยทีเล็กทีเล็กโคตรเท่ ทีเล็กโคตรเท่ทีเล็กอะไรวะเนี่ย ทีเล็กเป็นตัวที่พี่ชอบนะ มาสีแดงด้วยสีสันสวยงามสีสันสวยงามทุบไปทีเดียวตาย ดูไอ้หมานี่มันตามพี่ไม่เลิกเลย <laughs> จองล้างจองผ่านดีจริงๆมา ตายไปหนึ่งตายไปหนึ่งอีกตัวหนึ่งเท่าไหร่ เลือดเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย เลือดเหลือเท่าไหร่วะ เอาละใกล้ตายแล้วตายแล้วเนี่ยทีเนี้ยเลือดเหลือแค่หกหมื่นสี่ไปไหนมาดิ มาดิ มาดิมาไม่โดนว่ะ วางมือเลยกวางมันกวางหินมัน อือไม่โดนอีก มันเร็วมากนี่นี่หลังแหวนตายไปดิ ได้มาหรือยังหัวใจไดโน ยังไม่ได้สักอันเลยอ่ะ อะไรวะ สรุปต้องฆ่าตัวไหนได้หัวใจไดโนวะเนี่ยฆ่าพวกชั้นสูงแน่เลยพวกพามแน่เลย หรือฆ่าไททันได้ปะวะ อยากลองฆ่าไททันดูนะ พี่ไม่ได้กลัวอะไรมากไปกว่ามันจะมาตีบ้านพี่พังหรอกเฮ้ย ตัวน้ำแข็งตัวน้ำแข็งมันจับไม่ได้ไม่ใช่หรอน้องบอกว่าต้อง วิวัฒน์เอาใช้อีโวเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ หัวใจไดโนได้ไหมหนึ่งอัน แต่เราขาดอยู่สี่อันใช่ไหม ตอนนี้ ได้มาอีกหนึ่งก็เหลือสาม ไอ้แกะไอ้แกะมามาคิดว่ากลัวเหรอไอ้แกะมามา ไอ้แกะมา มาดิมา มา ให้มันรู้มั้งดิให้มันรู้มั้งดิโอเคได้หัวใจไดโนมาด้วยนะครับ ต้องฆ่าตัวโหดขนาดนี้เลยเหรอหัวใจไดโนอ่ะหัวใจไดโนเราขาดอีกแค่สองอันได้โทเค็นมาด้วยได้ธนูมาด้วยนะครับดีเลยเพราะว่าเรามีลูกธนูมานานแล้วเนี่ยแต่เราไม่เคยใช้เลยเนี่ย เอาละหัวใจไดโนหาต่อครับไททันหายไปไหนแล้ววะไอ้แกะอีกแล้ววะจัดไปดิมา ไอ้แกะอะมา มาดิมาเฮ้ย มีกระเป๋า มีกระเป๋าที่มีหัวใจไดโนอยู่ข้างใน จัดไปดิมามาตายยังตายยัง ไม่เห็นตัวเลยเนี่ย ยังไม่ตายนี่หว่าเอา ปิดฮัทดิอยากเห็นหน้าชัดว่ะ มาไหนอยู่ไหนแกะไปไหนมึงมานี่มันวิ่งหนีว่ะเฮ้ยวิ่งหนีไปไหนเฮ้ยเฮ้ยไปไหน <laughs> วิ่งหนีใหญ่แล้วว่ะกลัวหรือไงเฮ้ยหลบใหญ่หลบใหญ่ยังไงยังไงอาการยังไงอาการหืมเฮ้ยไหนวะโอ้โหหนีใหญ่เลยวะตีมันไม่โดนนะเอาดิเอาดิโอ้ยกล้าปล่อยพลังอ่ะปล่อยพลังก็มาดิครับ ก็มาดิครับหืม ไปไหนแล้ววะ ตัวเล็กนิดเดียวมองไม่เห็นเลยอ่ะหรือว่าตายแล้ว ไม่เห็นตัวแล้วว่ะ ฝ่ายจะตายแล้ววะแหละ เอาล่ะพี่เห็นกล่องตรงนี้มันมีอยู่มีกระเป๋าที่มีหัวใจไดโนอยู่หนึ่งอัน เราควรจะไปเอาใช่ไหม ภูคาลงคาโน่สงสัยคาโน่นี่หรือเปล่า ที่มันไปตีไททันน่ะ มันก็ห้าวไม่ดูเลยเนาะ เอาละหวังว่าจะปลอดภัยนะ ลงไปดูกระเป๋าดิ เออได้แล้วนี่ โอเคได้มาอีกหนึ่งอันนี้มีไหม ไอ้พวกนี้น่าจะโดนไททันกระทืบตายแล้วเนี่ย ใบนี้เรามีไหม โอเคน่าจะครบแล้วปะ ดูดิ ได้มาสี่ที่บ้านมีหนึ่งเป็นห้าครับผมรู้เรื่องเฮ้ยได้อานอะไรมาด้วยอ่ะอานไวเวิร์นนะครับผม Master Card Tech Wyvern Saddle เฮ้ย เราไปตีใครมาได้ดีขนาดนี้วะไททันเราก็ไม่ได้ฆ่านี่หว่า หรือว่าไททันมันตายจริงๆ เพราะว่ามันหายไปแล้วอะ มันน่าจะโดนลุมแล้วโดนตีตายหรือเปล่าลองพี่ลงบนหาอีกรอบหนึ่งดิ ล่าสุดนะครับพี่ลง Speed Costume มาแล้วนะ ลง mod Speed Costume ของพักดาเซียมานะครับ เอาล่ะพอแล้ว แต่สงสัยทำไมหินลอยเนี่ย แล้วก็ลง mod ค้นหาสัตว์มาแล้วนะครับแล้วก็ทำการ craft ตัวนี้มาแล้วจะให้ดู อ่านี่ไงติดตั้งเรียบร้อยนะครับเพราะเมื่อวานพี่ต้องเฮ้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อหินมันพังเพราะโกเลมเดินเหรอ เนี่ยตัวนี้นะครับผมมันคือเครื่อง teleport นะฮะอย่างที่เราเคยใช้กันนั่นแหละ อุ้ยลูกหยุดปึ๊บปิดประตูก่อนเดี๋ยวใครมา ปึ๊บโอเคปิดประตูไปฮะ เอาละครับไป craft ตัว ไอ้มันชื่อว่าอะไรนะ Eternal Primate เออมา ไป เอาละ ได้สองตัวนี้มาแล้ว วันนี้เราจะได้จับสัตว์ที่มันมีชั้นสูงขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่ง เฮ้ยแอบกลัวว่าไปกับคุณหมาเนี่ยแต่ก็ต้องไปเนาะ ฮาบักกี้อย่าตายนะลูกนะ ใส่อานไป ได้มาสามสิบเก้าเวลยังไม่พอนี่เอายาเพิ่มเวลไปเลย นี่โชะเอาไปหนึ่งขวดเป็นห้าสิบห้าเวลนะครับเลือดเดิมๆมาที่หนึ่งหมื่นห้าพัน ยาวๆไปเลยเอาสักแสนนึงไปเลยได้ไหม โอ้ได้นี่ว่า damage เดี๋ยวค่อยไปอัพดีกว่าเพราะพี่ไม่แน่ใจว่าเขากัดแรงขนาดไหนตัวนี้เราต้องใช้งานในเรื่องค่าสลบกับเขาด้วยไง พี่ลืมอะไรรู้ไหม น้องบอกพี่ว่ามียาเพิ่มเลือด ตัวนี้ใช่ปะ ใช้เป็นดอกไม้แรเหรอ ดอกไม้แรยี่สิบห้าพี่มีป่ะวะ พี่มีแค่สิบหกเองอะ เงว โอ้แสดงว่าเราต้องไปจับ ตัวฟาร์มดอกไม้แรดิทั้งนั้นน่ะ ในนี้ก็ไม่มีนะครับเอาล่ะไม่มีก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเลือดก็คงทยอยเพิ่มเพิ่มเองแหละ โอเคล่าสุดก็เกือบเต็มแล้วล่ะ เอาละครับอันดับแรกเลยพี่จะไปจับงูแต่ว่าถ้าเจอไอ้ตัวปรินแอนดริวพี่ก็จับด้วย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น raptor เท่ๆอ่ะเพราะเรามีอานอยู่แล้วไปลุกขึ้นไปขึ้นไปเออ พี่ว่าพี่ค้นหาเลยดีกว่า ราโอพิส โคโตโรเดียสนะครับเลเวลสามสิบสี่อยู่ไกลอยู่นะ แต่ว่าเราก็ได้เลือดมาเยอะอยู่นะได้เวลมาเยอะอยู่นะ อัพไปบ้างก็ดีอัพเหลือไว้สักประมาณสิบห้าเวลพอ เอาละใส่ไปยาวๆระหว่างนี้เรายังไม่เจอตัวอะไรเลือดมันจะได้รีไง เลือดได้มาที่สามแสนสามนะครับพี่เหลือไว้สิบห้าเวลสำหรับการอัพ damage ไปลองก่อนว่าล่าสุดมันได้เท่าไหร่แล้ว เจอบาวเจอบาวไม่กัดหรอกว่าสงสารว่ะโหวิ่งเร็วมากน้อง อืม ห้าพันไม่พอทั้งนั้น ต้องสักประมาณหมื่นห้าแล้วกัน สิบห้าเวลนี่น่าจะยังไม่ถึงหมื่นห้าหรอกเอาละเดี๋ยวเราก็ได้เพิ่มไม่เป็นไร ตัวนี้เลือดสี่แสน สี่แสนค่าสลบแสนเจ็ดลองดูดิอยากจะรู้ว่ามันจะหลับไหม ปึ๊บไปหนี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  เอาละดูดิว่ามันจะหลับไหมค่าสลบไม่ขึ้นวะ เอางงค่าสลบไม่ขึ้นวะ หรืออาจจะแพ้ทางอีกแล้วเหรอ เราต้องไปกับทางนี้ อีกสองพันเมตร มาหลับไหมหลับไหม ขึ้นอยู่นะ อุ้ยหลบหลบหลบปุ๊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 บอะไรไม่ได้เลยน้อง ปุ๊บนี่เราเร็วเราเร็วเร็ว เอาไม่ขึ้นนี่หว่า เอาตัวนี้มันตัวอะไรนิ่งจะสร้างค่าสลบไม่ได้เหรอ หรือว่าแพ้ทางกันจะแพ้ทางหลายตัวแท้ ข้างหน้านี้นะครับยีราฟ ตัวนี้น่าจะโหดสี่แสนแปดนะครับเลือดโอ้โหยังไม่เลิกตามกูอีก ปึ๊กเอาไปหนีแล้วหนีแล้วเออมามา ไม่ขึ้นค่าสลบไม่ขึ้นเออว่ะ เอาเราจะเอานายไปจับงูเนี่ยอย่างงี้จับได้เหรอมาดิมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยมามา มาดิมามาดิมาอุ้ยเลือดเยอะว่ะ Eternal Alpha Mantis เหรอ อ๋อมันกินเป็น Alpha Meat นี่ว่ะ Mantis นี่พี่ก็ยังไม่เคยจับนะเนี่ย น่าจับอยู่นะ เอาล่ะวันหลังค่อยจับแล้วกันวันนี้ไปตามเป้าหมายแล้วก่อน พี่อยากเล่นงูมากๆครับตอนนี้ ไปดูหน้าตามันก่อนดีกว่าแล้วค่อยคิดแผนนะครับ นี่ไงข้างหน้านี่ไง มันกินเป็น Eternal Palmit เรามีมาหนึ่งอันพอดีนะครับหูค่าสลบเป็นโคตรเยอะอะ เอาละครับมาตามไปตามไป ลองกัดก่อนทีนึงได้ป่ะปึ๊บเอากัดไม่โดนว่ะ เผื่อมันขึ้นค่าสลบไงเรายังไม่ลองเลย อืมเลือดมันเยอะอยู่แล้ว ไม่ได้ว่ะ อือหือ บักกี้นายสร้างค่าสลบไม่ได้หรอ แบบนี้นายก็หมดประโยชน์นะ เราไม่น่าเอานายมาเลยเนี่ยคุณจิงโจ้มาดีกว่าไหมเนี่ย โอ้ยคนห้าวมันเยอะจริงๆคนห้าวเยอะจริงๆเฮ้ยโดนฉกโดนฉกอยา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  โดนฉกไม่ได้เดี๋ยวรับ ค่าสลบขึ้นไหมน่ะโอเคค่าสลบไม่ขึ้นนะครับอุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วหนีก่อนหนีก่อน วิ่งก่อนลูกวิ่งก่อนหนีก่อน อย่ามาขวางทางข้า ตามมาไหม โอเคมันตามมาอยู่อ่ะ มาดิมันโอ้โหพ่นพิษพ่นพิษอุ้ยอันนี้หรือเปล่า เมื่อกี้มันอาจจะยังไม่พ่นพิษหรือเปล่า เออเฮ้ยอะไรวะ ตัวอะไรวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับวิ่งหนีลูกวิ่งอืม ไม่ปล่อยให้ดูอะไรบ้างเลยอะ ตัวนู้นเหมือนจะเป็นบอสอยู่นะ ไอ้ตัวนู้นอะไหนวะ อู้เลือดสิบห้าล้านนะครับอ่านชื่อไม่เห็นเลยอะ ถ้าสร้างค่าสลบไม่ได้แบบนี้เพิ่ม damage ไปเลยลูก ตัวอะไรวะขึ้นมาให้เห็นดิ ส่องไม่เห็นแล้วน้อง ไม่เห็นแล้ววะอุ้ยงูอะไรมาเกิดตรงนี้วะไปดูมังกรตัวนู้นแป๊บนึงมันคือตัวอะไรเลือดสิบห้าล้านน่ะ อยากรู้ นู่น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  อัลฟาไฟไวเวิร์นเลือดสิบห้าล้านนะครับอุ้ยใครวะ อืมวุ่นวายกับกูจริงๆ ส่วนงูอยู่ตรงนี้นะครับ เลขเจ็ด มาลองดูดิ ไม่เข้าในเราจะจ่อยดิรู้เหมือนกันมา เออ อุ้ยยิงไม่เข้าว่ะเอ้า ค่าสลบไม่ขึ้นว่ะ เออ งงว่ะ จะใช้เป็นหน้าไม้อ่ะ อืม อืมยิงเร็วยิงยิงมันดิ โอ้สรุปไม่ได้น้องชัวร์ๆไม่ได้ถ้างั้นพี่ต้องกลับบ้านแล้วล่ะ ต้องไปเปลี่ยนตัวแล้วไม่ไหวไม่ไหว โอเคครับผมกลับบ้านมาแล้วไปหนูอยู่นี่แหละหนูไม่โอเคเลยอ่ะ อ่าไปคุณจิงโจ้จะกัดเข้าปะวะ จิงโจ้ไป พี่ว่าได้ปะ จัดไปหนึ่งดอกพัวเขาให้ไป กระโดดเร็ว อุ้ยไม่ขึ้นว่ะ โอ้ยเอาไม่ขึ้นเอาไม่ขึ้นค่าสลบไม่ขึ้นเลย เอาละครับทุกคน ที่ไปศึกษาข้อมูลมาแล้วนะฮะ วิธีการที่จะจับงูตัวนั้นนะครับมันจะสลบได้อยู่สามวิธีจะต้องเป็นตัวนี้นะครับ Palm Poison Pipe เนี่ยหรือไม่ก็จะเป็น Eternal Palm Poison Arrow อีกหนึ่งวิธีนะครับก็คือจับเขาด้วย Elemental Poison Dino ระดับสูงนะครับก็คือกิก้าตัวนี้จะสามารถกัดงูตัวนั้นให้สลบได้ที่พี่ไปหาข้อมูลมานะ เอาล่ะเพราะฉะนั้นเอ้ยเชี่ยล่วงไอ้เชี่ย อุ้ยเจ็บ เลย เดี๋ยวลูกลูกลูกมาช่วยหน่อยได้ไหม ตรงนี้ก็ยิงได้นี่หว่าโอเคตรงนี้ก็ยิงได้อยู่ งั้นยืนยิงตรงนี้แหละเอ้ยลูกมาหาได้ไหมอ่ะ อืมกลัวเป็นอะไรขึ้นมาลูกมาไม่ทันวะ ว่า <laughs> จะยืนยิงเท่ๆข้างบนนั่นหน่อยเอาละแต่ไม่รู้ว่าธนูพี่จะยิงกีก้าสลับเปล่านะลองดูดิ ไปหัวไปดิ มา ปึ๊บ เอาเข้าอยู่เข้าอยู่น้องเข้าอยู่เข้าอยู่ ตาสลบสามแสนนะฮะ ขึ้นไปดิปึ๊บ มันขึ้นมาไม่ได้อยู่แล้วนะครับกีก้าน่ะ เอาละไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วเดี๋ยวมันต้องวนมา มาดิมา อู้ โดนอยู่ปะโดนอยู่ปะ มันกัดไม่ถึงใช่ไหมเนี่ย เสี่ยวมันกัดถึงวะทีเดียวน่าจะตายนะ มาอืม อุ้ยไม่โดนอีกเอา อืมหนึ่งทีได้ห้าหมื่นนะครับ ยิงเลยไม่ต้องเล็ง เอ้ยจะไปไหนเอาดิโดนดิโดนดิ พวกเขาให้ ไม่โดนได้ยังไงวะ ต้องโดนถือวะธนูเหล็กนะเนี่ยมายิงไกลอยู่นะเนี่ยเออมา มานี่มาใกล้นี่มา มามาใกล้นี่มา กัดไม่ถึงเราก็รู้มาใกล้นี่มา ได้อยู่น้องน่าจะประมาณเจ็ดดอกก็น่าจะได้แล้ว เลเวลห้าสิบนะครับเลือดอยู่ที่หกแสน ถ้าไม่โดน nerf ยังไงอ่ะคิดว่าแจ่มอ่ะตัวนี้ต้องเก่งแน่นอนอาจจะสามารถจับได้ทุกตัวเลยก็ได้นะครับ มาเฮ้ย แต่พี่อยากขี่งูมากกว่าอยากขี่กีก้าอีกนะ ต้นคลิปเราฆ่าไปหนึ่งตัวใช่ไหมตัวเนี้ย เออมาโดนดิ เอาตัวมันไม่แดงแล้วว่ะมันหายโกรธง่ายว่ะเออ พัวก็ให้ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเชื่อเลยว่าใกล้แล้วมาดิมามาดิมากัดให้ถึงนี่มา ไปตกใจหมด อีกดอกหนึ่งน่าจะอยู่นะ ง้างดิเอาไม่ง้างวะกระสุนหมดเหรอเอากระสุนหมดแล้ว ไม่เป็นไรกันหน้าไม้ครับ หน้าไม้หน้าไม้ก็ได้มา ไหนวะ เสียวล่วงวะ อืมลั่นมือลั่นมือลั่นน้องมือลั่น ลืมไปว่าไม่ต้องง้างไง <laughs> นึกว่ามันต้องง้างเหมือนธนูถึงไหมเนี่ยถึงดิ ปัว โดนอยู่โดนอยู่ มันหนีใช่ไหมเนี่ย อืม มันหนีหรือเปล่าวะปกติมันไม่หนีนะ ลงไปเองเลยไหมลงไปเลยดีกว่ามาไม่กลัวหรอกมาเอา เอาลงมาติดเฉยเลยกูเอา พังมันพังมันเออ ไม่ได้กลัวอยู่เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยงู ไอ้งูบ้ามานี่มานี่มา แทงมันก็แทงมันที่มันจะแทงเรา ตามกีก้าไปครับเป่าให้ลูกตามได้ไหมเนี่ย โอเคตามมาแล้วตามมาแล้ว ตามไปน้องอีกสามร้อยเมตรนะครับข้างหน้านี้ เฮ้ยไอเสือไอเสือ ไอเสือว่ะเดี๋ยวมันมาตีเรายิงแม่งก่อนเลยไป หลับไปซะไอ้น้อง ไหนกีก้าอยู่นี่อยู่นี่ มาดิมาอืม จะไปไหนจะไปไหนน้องอุ้ยไอเสือมันไม่ตายวะ แทงเข้าไปดิแทงเข้าไปดิมา เฮ้ยกีก้า มันหนีไหมเนี่ย ไอ้กีก้ามันหนีปะวะแต่ตัวมันยังแดงอยู่นะคือยังไงแน่วะเนี่ยตกลงตัวมันแดงพี่ก็ไม่กล้าเข้าไปบวกปะวะ แต่มันวิ่งเร็วมากเลยอ่ะ อืมยิงไป เฮ้ยโอ้ยแตกแตก แตกโอ้ยแตกแตกยิงหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนหนีแล้ววิ่ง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  ลูกกูตามมาเปล่าวะน่ะ มันตามว่ามันตามอุ้ยมันกัดลูกใหญ่เลยอะ ลูกมาเร็วดิเดี๋ยวตายหรอกนะบ้าเอ้ย ลูกแม่งช้าว่ะ ลูกตามมาเร็วเร็วอุ้ยเหนื่อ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 ย ไอเสือมึงอย่าห้าวดิ มึงอย่าห้าวไอเสืออุ้ย อืม ลูกมานี่ลูก กระโดดขึ้นกระโดดขึ้นดิกระโดดขึ้น ไปไปไป โอเค อุ้ย เอ้ยนิดเดียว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  อีกแค่หมื่นกว่าเนี่ยใส่ไปพัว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 อือหือวะ เออหลับแล้วหลับแล้วหลับแล้ว นึกว่าไม่โดน เรียบร้อยครับกินเป็นเนื้อธรรมดาด้วยนะฮะ มา ใส่เนื้อไปเนื้อน่องมีไหม ใส่ไปเลยสามอันยาหิวมีไหม ยาหิวมีว่ะโอ้ยตื่นแล้วน้องไม่ต้องยาหิวเลยอะ สุดยอดครับได้มาแล้วฮะ โอเครู้เรื่องมา เว้ยอ่ะอ่ะอ่ะกลับบ้านกันกลับบ้านกัน โอเคมา แน่นไปหมดตรงนี้ <laughs> คุณกีก้าเดี๋ยวครับอ่านก่อน น่าใช้อานธรรมดาหรือเปล่า เหล็กพออยู่เหลือหนังกับไฟเบอร์ ได้นี่หว่าน้องได้ได้ได้ เอาละครับจัดมาอานกีก้านะฮะ โอเคได้อยู่น้องได้อยู่ เลือดหกแสนนะครับ damage ร้อยสิบห้า มารู้เรื่อง ไปขึ้นเลยน้อง เฮ้ย speed costume ที่พี่ craft มาใส่ได้ปะวะ น่าจะได้นะ พี่ใส่ไปกับตัวไหนวะเนี่ยตัวนี้หรือเปล่า พี่ว่าได้อะพี่ว่าได้ ปึ๊บได้ไหม ปึ๊บเอากัดไม่โดนวะ เฮ้ย ทำไมกัดงูไม่โดนเนี่ย โอ้ยเซ็งว่ะ จะต้องเป็นพามไดโนหมายถึงหมายถึงตัวสีฟ้าเหรอ นู้หรือยังไง ต้องใช่แน่ๆพี่ว่า แสดงว่าเราต้องจับตัวพามที่มันเป็น เป็นตัวสีฟ้าน่ะพวกไอ้หมาพวกอะไรพวกนี้ปะ โอ้กีก้ากัดไม่โดนเฉยเลยทำไมวะ งงว่ะ โอเคครับทุกคนต้องขออภัยด้วยนะครับที่คลิปนี้มันดูติดๆขัดๆไปทั้งหมดเลยนะฮะทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจเลยเดี๋ยว อี พี หน้านะครับพี่จะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมให้มัน ทำคลิปได้ลื่นไหลกว่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับ ได้กีก้ามาหนึ่งตัวแก้เสียหน้านะฮะ